ถ่ายวิดีโออยู่นะ
อืม อ๋อแปลว่าปิดวาล์วอยู่นะ
รอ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 แบบนี้
ครับ
อ๋อแรงดันอยู่
เออพอดีผมปิดผมปิดวาล์วก่อน
ต้องต้องต้องเปิดวาล์วเออ เดินละเดินสองจุดสองมันสตาร์ทที่เราตั้งสองจุดสามมันหน่วงสองวิ
ครับ
คือตู้ไม่มีอะไรหรอกก็ยังสั่งงานได้ปกติ
อืม ครับ
สามจุดสามหน่วงประมาณสองวิรอนิดหน่อย
อืม นี่ปั๊ม A
อืมจบ
ไปปั๊ม B
อืม
ปั๊ม B โอเค
อ่ะปิด ตัดอืมจบ
โอเค เดี๋ยวนะ ต้องรีบเสมอ
คู่
อืม
เรื่องเดียวแหละมันเกิด repeat
ครับ ครับ
สตาร์ทซ้ำ
ตัวถัง
มันเลยขึ้นตัด
ครับ
เขาใช้น้ำตลอดวิ่งยาว
ใช่พี่แต่ว่าดูแล้ว มันจะเข้าไปพักในแทงด้วยพี่